สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว อันนี้ก็ค่ายเดิม ค่ายเกมหมื่นหนึ่งเหมือนเดิม เฮ้ย ทุกคนอย่าเพิ่งดูหมิ่นค่ายหมื่นหนึ่ง เกมมันก็โอเคอยู่นะ แล้วเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่น่าสนใจเกมเลยก็ได้ ฮะ นินจา มีปืน โอ้ โอ้ ห้องข้าน แบบใหม่ <laughs> เป็นนินจาที่ถือปืนนะฮะ อันนี้คืออะไร กระโดด มีย่อด้วย อ่า ยิงไปปืนแต่ เออ เออ อะไรวะเนี่ย ทำไมกล้องมันลอยตามมา อะไร เป็นอะไรตาย เป็นอะไรตาย เมื่อกี้ผมเห็นสั่นนึกว่าเป็นอะไรตาย คุณจำไว้ คุณมีชีวิตแค่สี่ครั้ง โอ้โห คือ คืออะไรแล้วเลือดเราอยู่ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันจะตัวเรา มัน มันต้องมีเลือดแน่ๆ อืม อ๋อ เข้าใจแล้ว คือตัวละครเราอะมีเลือด พลาดได้สี่ครั้ง ก็จะตาย อืม โอเค ถ้าอย่างนี้ค่อย ค่อยน่าสนใจหน่อย แต่มันตายง่ายมากเลยเนี่ย โอ้โห มีทำแสงเงาด้วย อันนี้เอาไว้หลบ ย่อหลบได้ กระสุน ปึ๊บ อืม โอ้โห โอ้โห โคตรยากเลย เงินเรากระโดดได้ตอนเต็มนะ ขึ้นเรือได้ไหม ไม่ได้ แล้วทำไว้ทำไม นี่เราสามารถกดยิงปืนค้างไว้ได้ แล้วเราก็สามารถกดย่อได้ด้วย โอเค ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย อ่า เขายิงแล้วครับ อืม เอ้ยเอ้ย อะไร เครื่องบิน อะไร เป็นไร หลบ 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 โดด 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 เงินคือชุบชีวิตได้อย่างเดียว นั่นแหละ เราต้อง อึ๊บ อืม เหมือนเกมมันจะ เอ้ย ก็คือหัวเรากระแทกหินเนี่ย คือตาย เป็นนินจาที่ไม่ใช้ดาบนะฮะ ท้อไหม ผม ผมเริ่มท้อแล้วนะ เฮ้ย เพชรคืออะไร คืออะไร อะไรวะเนี่ย แล้ว แล้วไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย อะไรวะ เหมือนเก็บ เพชรไม่แกะแล้วเราเป็นอมตะนะ ปัญหาตอนนี้คือจอเราอ่ะ มันใหญ่มาก เหมือนจอมันซูมเข้าเกมตรงค่ายเนี้ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ หรือว่าบางทีอ่ะเกมเขาอาจจะเอออุกกาบาตมา โอ้โห โอ้โห เราไม่เป็นไรเลย หรือบางทีเกมค่ายนี้นะ ผมคิดว่า เอ้ย เอ้า สุดแค่นั้นน่ะ นึกว่าไหลตามมาได้อีก ผมคิดว่าเกมค่ายนี้นะ ผมจะพูดว่าอะไร ผมลืมไปหมดแล้วนะ คิดว่าเกมค่ายนี้เนี่ย เอ่อ อาจจะทำไว้สำหรับ สำหรับคลิปใน เอ้ย สำหรับ เล่นใน เอ่อ <laughs> นึกชื่อไม่ออก นึกคำพูดไม่ได้ ทำเอาไว้ใน iPad เออ พวก iPad แบบจอกว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้มากกว่านะ เพราะว่า พอเรามาเล่นในโทรศัพท์จอเล็กๆแล้วเนี่ย คืออันดับแรกคือเห็นชัดเลยคือแบบ แบบในเกมไม่ ไม่เต็ม อืม ค่อนข้างเล่น แล้วพอเอามาเล่นจริงเนี่ยมันค่อนข้างยากเลย เพราะตัวเกมมันก็เล่นยากอยู่แล้ว ต้องยอมรับเลยว่าโคตรยาก อ่า มีค้างด้วย เห็นไหม โอ้โห โดนยิงอีก ปึ๊บ โอ้โห ตาย ยาก ยากจริงจัง หนึ่งครั้ง จ่ายเกมห้าร้อยคืออะไร เราไม่มีตังค์ เราตั้งอะไรได้ไหม Favorite อ๋อ ก็ไปที่ร้านค้า เกมนี้ ปกไม่เหมือนเดิม เราก็ยังไม่ยอมแพ้เกมค่ายนี้นะ บางทีค่ายนี้มัน โอ้ สั่นอะไรอะ เราสั่นอะไร อะไรวะเนี่ย เราอย่ายอม อย่า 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 อย่าเพิ่งยอมแพ้เกม เกมค่ายนี้ เฮ้ย ตำรวจ คืออะไร คืออะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว มัน มันมาหาตำรวจได้ไง เกมค่อนข้าง ห้องห้องอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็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 ถือว่า ถือว่าเป็นเกมที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก คือแบบทุกทุกอย่างเกิดได้เกิดขึ้นได้หมดอะ ตาย คือโดนยิงเราไม่ตายนะ แต่แบบ ถ้าเราตกน้ำอะคือชนชนก้อนหินเนี่ยเออตายไปเลยไป อย่างนี้ก็ไม่รอด ผมว่ายิงไว้ตลอดเนี่ยดี เฮ้ย โดนก็ไม่เป็นไร โอ้โหเออไฟ อ่า โดนไฟก็ไม่รอดนะ ไฟกับน้ำนะ เสื้อเราไหม้ไง ทีนี้เราเราสู้ต่อไม่ได้ แต่กระสุนเนี่ยเราโดนไม่เป็นไร มีรอยด้วย ชอบมากเลยนะ ไอ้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 กล่องรอยเนี่ย ถือว่าเป็น ถือว่าทำได้ดี ไม่เหมือน ไม่ไม่ไม่เหมือนใครแน่นอน <laughs> ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเหมือน อือหือ เราก็อ่อนซะด้วย จะตายท่าเดียวเลย เริ่มเครียดแล้ว ผมเมื่อยแล้ว ผมเริ่มเมื่อย เออ เราเราสั่นอะไรอะ ผมเอาจริงแล้วไง จังหวะนี้ผมเปิดโซน นี่ โอ้โห โอ้โห ท้อ ท้อไหม เออจริงที่ผมเล่นมาผมคาใจมานานแล้ว ไอ้เกมค่ายเนี้ย มันมีจุดจบปะ โอ้โห สว่าง คุณคิดว่าเกมนี้มีจุดจบไหม โอ้ โอ้ ผมคิดว่าไม่ไม่มีจุดจบแน่เลย เฮ้ยแต่ไม่แน่นะ เกมตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะทำฉากจบไว้ก็ได้ แค่แบบผมอาจจะเล่นไม่เก่งพอ โดนด้วยปัด ผมอาจจะเล่นไม่เก่งพอแบบจนถึงจุดจบ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่คืออะไรฉากตรงนี้ เจ็ดมี อะไรวะ ตังค์ได้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ ผมท้อแท้ใจมาก เรามีแม่เหล็กด้วย อ๋อ แม่เหล็กนานแค่ไหน ก็ไม่นานนะ เมื่อกี้ก็ต้องเก็บเองละ โอ้โห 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 อะไรครับเนี่ย ผมว่ายิ้มไม่หยุดเลยอะ นินจา นี่ นินจาถือ เอ็ม สิบหก ตอนสุดท้ายของจริงละ พอแล้ว ผมท้อแต่ อ่า รอบนี้ผมจริงจัง รอบนี้ผมจริงจังด้วยไง อ่า จริงจัง จริงจังจอม จริงจังจอมเก่ง โอเค พอ เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เกมนี้ก็สุดยอด เกมหมื่นบาท เอ่อ ก็ ก็สี่หมื่นแล้วเนาะ ถ้ามันไม่ลดราคานะ อันนี้ได้มาฟรี ถ้าไม่ลดราคาก็สี่หมื่นแหละ ก็ใครญาติ ลองเล่นก็โหลดได้หมื่นเดียว สุดถูก ลองดู เจอใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย